ก็เช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ แหล่งข่าวเผย Apple สั่งซื้อหน้าจอพับจาก Samsung มาเป็นจำนวนมาก คาดเตรียมเปิดตัว iPhone จอพับภายในปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ว่าถือเป็นเทรนด์นะของมือถือจอพับได้อย่างแท้จริง เพราะอย่างที่เราเห็นกันทั้ง Samsung ที่ออกมาเปิดตัว Galaxy Z Flip ห้าจี และ Galaxy Z Fold สอง นะครับ และ Motorola ที่นำ Razr ห้าจี รุ่นอัปเกรดสเปคมาเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองนะครับ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่า Apple เองก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะตอนนี้มีแหล่งข่าวมาเปิดเผยว่า พวกเขาสั่งจอพับได้จาก Samsung เป็นจำนวนมาก คาด iPhone ในอนาคตอาจมีรุ่นจอพับตามมาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ สอง ปีที่ผ่านมา Apple เองก็เคยจดสิทธิบัตรดีไซน์มือถือจอพับได้ไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่แล้วจนถึงปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ยังไม่มีท่าทีว่าพวกเขาจะเปิดตัว iPhone จอพับสักที ล่าสุดนะครับ แหล่งข่าวหลุดชื่อดังออกมาเผยข้อมูลผ่านเว็บไซต์เว็บหนึ่งว่า Apple เองได้สั่งนะครับผมสั่งซื้อจอพับได้จาก Samsung มาเป็นจำนวนมากไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงว่า Apple อาจจะกำลังแอบซุ่มพัฒนา iPhone แบบจอพับอยู่นั่นเองนะครับ โดยทางแหล่งข่าวยังนะผมแหล่งข่าวเองก็ยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่า Samsung ได้ส่งหน้าจอจอพับนะครับให้กับ Apple เมื่อปีที่แล้วเพื่อหวังนะผมให้รายได้หลังพัฒนา iPhone จอพับได้ให้สำเร็จ เพราะถ้า Apple สามารถพัฒนาและผลิต iPhone จอพับได้เมื่อไหร่ ผลประโยชน์จะตกไปที่ Samsung เต็มๆ เนื่องจากปัจจุบันมีเพียง Samsung เท่านั้นที่มีกำลังการผลิตหน้าจอแบบพับออกมาเป็นจำนวนมากๆ ซึ่งแปลว่าหากมี iPhone จอพับได้ขึ้นมา คนผลิตจอก็คงไม่ใช่คนอื่นคนไกลนอกจาก Samsung นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ Apple เองก็ถือเป็นลูกค้ารายใหญ่อันดับสอง Samsung Display บริษัทในเครือของ Samsung อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งโดย iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็ต่างมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่ผลิตโดยบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้นี้ด้วยที่กันทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามข้อมูลเกี่ยวกับมือถือจอพับได้ของ iPhone นั้นยังมีน้อยเกินกว่าที่จะสรุปอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผม แต่คาดว่าอย่างไวสุด Apple อาจจะนำ iPhone รุ่นจอพับได้มาเปิดตัวในช่วงปลายปีหน้า หรือช่วงปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเรารีบมาอัปเดตให้ฟังกันทันทีนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการรับชมด้วยผมสวัสดีครับ